สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม สอง เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชีทสรุปนะคะ สามารถรับชีทสรุปได้ผ่านทาง ไอ จี หนึ่งสี่สี่ helpmepls ค่ะ แล้วก็น้องๆ อย่าลืมกด follow กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก อันนี้ก็คือตัวทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่พี่เชื่อว่าน้องๆเนี่ยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะขอผ่านตัวบททฤษฎีไป แล้วก็พาน้องๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ ในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ย พี่จะนำเสนอแนวคิดในการแก้โจทย์ของพี่ให้น้องๆฟัง ส่วนน้องๆคนไหนที่สามารถทำโจทย์ได้ด้วยตัวเอง หรือว่ามีวิธีของตัวเองแล้วเนี่ย ก็สามารถหยุดคลิปค้างไว้ แล้วก็ลองทำดูก่อนก็ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาเช็คคำตอบกันดูอีกทีเนาะ แล้วก็พี่ขอเตือนไว้ก่อนว่าแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาของพี่เนี่ย น้องๆไม่ควรนำไปใช้อ้างอิงในการเขียนพิสูจน์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่พี่สอนกับสิ่งที่อาจารย์สอนก็มีจุดที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในการทำข้อสอบเนี่ย ก็ให้น้องๆอิงตามวิธีที่อาจารย์สอน อิงตามรูปแบบการเขียนพิสูจน์ของอาจารย์นะคะ และหากเกิดข้อผิดพลาดประการใด พี่ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่โจทย์ข้อแรกกันค่ะ สี่เหลี่ยม บี ซี ดี อี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางหน่วย จงหาความยาวของเส้นทแยงมุม บี ดี อย่างแรกนะคะ พี่ก็จะกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม บี ซี ดี อี เนี่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้าน y หน่วยค่ะ แล้วก็จากสูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งเท่ากับด้านคูณด้านนะคะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อย เท่ากับ y คูณ y หรือ y กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเราถอด y กำลังสองออก y อาจจะมีค่าได้ทั้ง สิบ หรือลบสิบ ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าในเรื่องของความยาวนั้น ความยาวไม่สามารถมีค่าติดลบได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะขอละตัวลบสิบไว้ให้เราเป็นที่รู้กันนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม บี ซี ดี อี เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้าน สิบ หน่วย ซึ่งเราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง บี ซี และส่วนของเส้นตรง ซี ดี นั้นยาว สิบ หน่วยค่ะ ต่อมานะคะ พี่ก็จะเลือกพิจารณาสามเหลี่ยม บี ซี ดี ค่ะ จากรูปเราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม บี ซี ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะได้ว่าด้าน บี ดี กำลังสองเท่ากับ บี ซี กำลังสองบวก ซี ดี กำลังสองค่ะ ซึ่งเท่ากับ สิบ กำลังสองบวก สิบ กำลังสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อย ก็เลยเท่ากับ สองร้อย ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้า บี ดี กำลังสองเท่ากับ สองร้อย แล้ว บี ดี ก็จะเท่ากับ รูทสองร้อย หรือว่า สิบ รูทสอง หน่วยนั่นเองค่ะ แล้วเราก็สรุปคำตอบค่ะ สี่เหลี่ยม ซี ดี อี เอฟ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาว สิบหก รูทสอง หน่วย จงหาความยาวเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซี ดี อี เอฟ จากโจทย์สี่เหลี่ยม ซี ดี อี เอฟ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุม ซี อี ยาว สิบหก รูทสอง หน่วย เราก็จะรู้ว่าด้าน ซี ดี เนี่ยจะเท่ากับด้าน ดี อี เท่ากับด้าน อี เอฟ แล้วก็เท่ากับด้าน เอฟ ซี ค่ะ จากนั้นเราก็มาพิจารณาสามเหลี่ยม ซี ดี อี กันค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม ซี ดี อี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราก็จะได้ว่า ซี อี กำลังสอง เท่ากับ ซี ดี กำลังสอง บวก ดี อี กำลังสอง ซึ่งจากโจทย์เราจะได้ว่า ซี ดี เท่ากับ ดี อี ใช่ไหมล่ะคะ พี่ก็จะเอา ซี ดี ลงไปแทนค่าใน ดี อี ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น ซี อี กำลังสอง เท่ากับ ซี ดี กำลังสอง บวก ซี ดี กำลังสอง ก็เลยกลายเป็น ซี อี กำลังสอง เท่ากับ สอง ซี ดี กำลังสอง แล้วเราก็นำ สิบหก รูทสอง นะคะ มาแทนค่า แล้วก็แก้สมการค่ะ เราก็จะได้ว่า ซี ดี เนี่ยเท่ากับ สิบหก หน่วย แล้วก็ความยาวเส้นรอบรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็เท่ากับด้านทั้งสี่ด้านบวกกัน หรือเท่ากับด้านใดด้านหนึ่งคูณสี่นั่นเองค่ะ เราก็เอาสี่คูณกับ สิบหก ก็จะได้ออกมาเป็น หกสิบสี่ หน่วยค่ะ ข้อถัดไปกันค่ะ จากรูปสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้ด้าน ดี อี กำลังสอง เท่ากับ ดี เอฟ กำลังสอง บวก เอฟ อี กำลังสอง พี่ก็นำข้อมูลจากรูปมาแทนค่าลงไป แล้วเราก็จะได้ว่าด้าน ดี อี เท่ากับ สามสิบ หน่วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี โดยให้ส่วนของเส้นตรง เอฟ อี ตรงนี้นะคะ เป็นฐาน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน แล้วก็คูณสูง เพราะว่า ดี เอฟ มันตั้งฉากกับ อี เอฟ นะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไป แล้วก็ได้คำตอบออกมาเป็น สองร้อยสิบหก ตารางหน่วยค่ะ แล้วเราก็มาพิจารณาสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี ใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยคราวนี้เราจะให้ตรงส่วนของเส้นตรง ดี อี เป็นฐาน จากสูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน หรือก็คือ ดี อี แล้วก็คูณกับสูง ซึ่งก็คือ เอฟ จี ค่ะ และจากคำตอบที่เราเคยหามาได้ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ สองร้อยสิบหก ตารางหน่วย เราก็นำมาแทนค่าค่ะ แล้วก็แทน ดี อี ลงไป เราก็จะได้ว่า เอฟ จี จะเท่ากับ สองร้อยสิบหก หาร สิบห้า หรือเท่ากับ เจ็ดสิบสอง หาร ห้า หรือเท่ากับ สิบสี่จุดสี่ หน่วยนั่นเองค่ะ ส่วนข้อนี้นะคะ แนวคิดในการทำโจทย์ก็คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยค่ะ พี่ก็อยากจะฝากให้น้องๆลองไปทำดูกันค่ะ เมื่อดูจากรูปแล้วเราสามารถคาดเดาได้ว่าด้าน บี ซี น่าจะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมมุมฉากนี้ค่ะ จากข้อมูลที่โจทย์ให้มา ความยาวของด้าน บี ซี ยกกำลังสองก็จะเท่ากับ แปดสิบเจ็ด ยกกำลังสอง เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ จากนั้นเราก็มาดูว่าด้าน เอ บี ยกกำลังสอง บวก เอ ซี ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปแล้วก็เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าความยาวของด้าน บี ซี ยกกำลังสอง เท่ากับ เอ บี ยกกำลังสอง บวก เอ ซี ยกกำลังสอง จากบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีมุม ซี เอ บี เป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะทำแบบข้อที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็คือพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี โดยให้ เอ บี ตรงนี้เป็นฐาน เราก็จะได้ว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานหรือ เอ บี คูณกับสูงหรือ เอ ซี ซึ่งเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใหม่ โดยให้ บี ซี เป็นฐานค่ะ เราก็จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง คูณ บี ซี หรือฐาน แล้วก็คูณ เอ ดี หรือสูงนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อเราแทนค่าลงไป เราก็จะได้ว่า เอ ดี เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ส่วนด้วย ยี่สิบเก้า เซนติเมตร หรือเท่ากับ สี่สิบสามจุดสี่เก้า เซนติเมตร นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้น้องๆโชคดีในการสอบ พี่หวังว่าน้องๆจะสามารถทำข้อสอบกลางภาคได้คะแนนดีกันทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ